สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับหมอนิด วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจียวกู่หลานกับ 10 สรรพคุณเด็ดน่ารู้ค่ะ 10 สรรพคุณเด็ดของเจียวกู่หลานมีอะไรบ้าง เพื่อนๆลองมาฟังดูนะคะ 1. ช่วยชะลออาการต่างๆที่มาพร้อมกับวัย เช่น ช่วยฟื้นฟูร่างกายโดยรวมให้มีสุขภาพแข็งแรง ฟื้นฟูความจำ นอนหลับสบาย และช่วยอาการปวดเอวปวดหลังให้ดีขึ้นเป็นต้น 2. ช่วยต้านมะเร็งและควบคุมการเจริญเติบโตของมะเร็ง 3. ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมัน 4. ช่วยลดความดันโลหิต 5. ช่วยบำรุงหัวใจให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. แก้อาการไอ ลดเสมหะ รักษาไข้หวัด 7. ช่วยให้หลอดลมแข็งแรง ฟื้นฟูจากการอักเสบ 8. รักษาแผลในกระเพาะอาหาร 9. ยับยั้งการเกาะตัวของเลือด 10. บำรุงตับให้แข็งแรง จากสรรพคุณดีๆที่กล่าวมา ชาวจีนจึงมักนิยมนำใบเจียวกู่หลานแห้ง มาชงเป็นชาแล้วดื่มหลังอาหารเช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอน โดยดื่มติดกัน 7 วัน หลังจากนั้นจะหยุด 1-2 วัน แล้วค่อยดื่มต่อ ถ้าหลังจากที่ได้ดื่มไปแล้ว มีอาการเวียนหรือปวดศีรษะ ให้หยุดดื่มทันที ปัจจุบันมีการนำสารสกัดเจียวกู่หลาน มาทำเป็นยาในรูปแผนปัจจุบัน และทำเป็นชาชงกันอย่างแพร่หลาย เพื่อนๆที่ต้องการรักษาสุขภาพ ลองหามาทานกันดูนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกการแพทย์แผนไทยบุญและหมอนิด พร้อมนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปัน ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็น ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ